เอาละครับ <coughs> สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับนายแทนนะฮะ เจอช่วงเช้าบ้างช่วงเย็นบ้าง <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากก็คือจะมา ทำอาหาร <coughs> แล้วก็ถ่ายคลิปแชร์ความบันเทิงด้านอาหารให้ทุกคนได้ชมนะครับ แล้วก็ถือว่าเราจะได้มี เขาเรียกอะไรนะมีเรื่องจะมาคุยกันนะครับ วันนี้ที่อยากจะทำกินนะครับ เป็นเมนูน้ำพริกนะฮะ แต่ว่า เป็น ใช้ชื่อว่าน้ำพริกโจร ก่อนอื่นนะครับ ผมตั้งน้ำไว้ละ แล้วก็ผมจะต้มกุ้งพร้อมกับเปลือกกุ้งก่อนนะครับ หัวกุ้งด้วย ลงไปเลย แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดนะครับ ที่ต้มหัวกุ้ง เปลือกกุ้ง แล้วก็ตัวกุ้งเนี่ยครับ คือผมอยากจะได้น้ำสต๊อกของเขานะครับ เพราะวันนี้ผมจะทำ น้ำพริกหยำ อุ้ย <laughs> มีคนทักมา น้ำพริกหยำก็คือเป็นเมนูของทางภาคใต้นะครับ แต่ว่า เคยไปเที่ยวภาคใต้แล้วเคยได้กิน แล้วรู้สึกว่ามันอร่อยจัง ก็เลยหา ข้อมูลโดยการถาม พี่ชัย เพราะว่าเขาเป็นคนจังหวัดตรังนะครับ เขาก็บอกรายละเอียดมาทั้งหมดเลย ง่ายมากเลย เท่าที่พี่ชัยพูดแล้วบอกผม ในฟอยล์นี่คือเป็นกะปินะครับ ที่ผมใส่ฟอยล์แล้วผมไปนาบกับกระทะ แล้วก็จะมี พริกขี้หนูซอย หอมซอย แล้วก็ มะนาวซอยเอาแต่เนื้อ โดยวิธีการก็คือหั่นอย่างนี้ครับ หั่นมะนาวเป็นแว่น เอาแกนกลางออก แล้วก็ค่อยๆปาดเขาออกมาเป็นชิ้นนะครับ ก็จะได้ละ เห็นไหมฮะ ไม่ยากเลย เครื่องปรุงไม่กี่อย่าง แต่ทีนี้ก็คือ รอกุ้งเดือด สุกกันนะครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวผมขอเวลา รอให้กุ้งสุกก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะ เอาละครับ ทีนี้หลังจากที่เรา ต้มกุ้งจนสุกแล้วเนี่ยครับ กุ้งที่เราไปล้างแล้วก็ ปอกเปลือก แล้วก็ผ่าหลัง เอาเส้นดำเส้นขี้เขาออกแล้วนะครับ วันนี้ผมใช้กุ้งประมาณ10 ตัว ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับ นี่คือกะปิ ที่ผมใส่ฟอยล์แล้วก็นาบกับกระทะนะครับ ประมาณ1ช้อน ใส่ลงไป กะปิผัดกะปิพอมันสุกแล้วมันหอมมากจริงๆ เหลือใจเลยเนี่ย แล้วทีนี้ก็ตามด้วย น้ำตาลปี๊บ กะปิ1ช้อนนี่คือ ผมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บประมาณ ช้อนครึ่งแล้วกัน นะครับ แล้วทีนี้ก็ตักน้ำซุปน้ำสต๊อกกุ้งเนี่ยครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการ หยำ <laughs> จริงๆอะผมก็ลองก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปเนี่ยผมลองทำกินมาหลายครั้งแล้วล่ะ ผมว่ารสชาติมันผ่านอะ ถึงเวลาต้องแชร์ให้โลกรู้ <laughs> บางทีอาหารใต้บางเมนูก็ไม่ยากนะในความรู้สึกของผม ก็ บางเมนูก็ยากอยู่เหมือนกัน แต่พอทำบ่อยๆมันก็ไม่ยากนะครับ อย่างเช่นคั่วกลิ้งอย่างเงี้ย เอาอยู่เลยฮะ แซ่บได้เหงื่อทุกครั้ง <laughs> ล่ะครับ พอหยำจนละลายแบบนี้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะครับ เวลาบี้เนี่ยมันจะไม่ละเอียด พอบี้ หยำ กลิ่นน้ำลายแตก พอบี้จนละเอียดแล้วเนี่ยครับ ถือว่าผ่านแล้วเนี่ย ไม่ให้น้ำตาลมันเป็นเม็ดนะครับ ทีนี้ก็จะเติมน้ำซุปสต๊อกกุ้งเหมือนเดิม อุ้ยขากุ้ง เติมเลยครับ เติมไปปริมาณที่เรารู้สึกว่า พอดีนะครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนการชิม ความเค็มความหวาน ความเค็ม ของกะปิเด้งไปนิดนึงนะครับ ผมขอ น้ำตาลอีกนิดนึงนะครับ น้ำตาลปี๊บของเรา ปรุง2อย่างนี้ให้เท่ากันก่อนนะครับ อ๋อ อุ๊ย มีเสียงตุ๊กแกด้วยอ่ะ ตายแล้ว ตุ๊กแกจะเข้าบ้านไหมเนี่ย โอ้ยจ้ะ อือหือ โหย น่ากลัวจุง ทีนี้ก็ขยำสองสิ่งเนี่ยครับ โอ้โห ปกติไม่เคยมีเนี่ยตุ๊กแก จะมีทำไมเนี่ย โอเค ความเค็มความหอมของกะปิ บวกกับ น้ำสต๊อกกุ้งแล้วก็ น้ำตาลปี๊บนะครับ ทีนี้มันยังเป็นเม็ดอยู่นิดๆนะครับเดี๋ยวผมขอยีเขาให้ยำเขาให้ได้ที่ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับทีนี้พอ กวนจน น้ำตาลละลายหมดแล้วทีนี้ก็จะเริ่มใส่เครื่องเลยนะครับ เครื่องก็ ง่ายๆเลยครับ ตามด้วย หอมแดง นะครับ แล้วก็พริกซอยจัดเต็มเหมือนเดิม แล้วก็เนื้อ มะนาว ที่ว่าได้ชื่อว่าน้ำพริกหยำนี่ก็คงเป็นการที่ว่าเขาไม่ได้ใช้ครกกันเนาะ แล้วก็ใช้อาจจะ แล้วก็ <coughs> ได้ชื่อ ที่ต่างกันก็คือ บางคนก็อาจจะเรียกว่า น้ำชุบหยำ น้ำพริกหยำ น้ำพริกโจร <laughs> แต่ว่าเรียกชื่อไหนก็ได้ครับผมว่า ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลาง เราสามารถที่จะ ทำในสไตล์ของตัวเองได้เลย นะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยกุ้ง กุ้งนี่คือใช้วิธีการฉีกเอานะครับ เมนูนี้ไม่มีกระเทียมนะครับไม่เหมือนน้ำพริกกะปินะครับ แล้วก็ ใช้ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการใช้มือ ลงไม้ลงมือครับ <laughs> คือไม่ใช่ลงครกอ่ะ <laughs> ถ้าลงครกก็ต้องตำใช่ไหมฮะ นี่เลย ทำจริงๆคล้ายน้ำพริกกะปินะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ใส่ กระเทียมแล้วก็ไม่ใส่ครกตำ น้ำพริกหยำบ้านนา <laughs> พี่น้องชาวใต้ <laughs> เห็นผมทำถ้าเกิดว่า <laughs> มันไม่ถูกต้องนี่ ก็อย่าถือสากันนะครับผมขอ ประยุกต์นิดหน่อยถ้าเกิดมันไม่ใช่สูตรเต็มร้อยนะครับ แต่ผมชอบนะครับอาหารใต้ ใส่เนื้อกุ้งที่เหลือจัดเต็ม ผมล้างมือแล้วนะไม่ต้องกังวลนะครับ โอเคงั้นชิม อือหือ นั่น เป๊ะ เพิ่มความเค็มความหอมอีกนิดนึงกับ น้ำปลาตาหอยนางรม Oyster Brand Go ใช้ได้เลยนิดนึงนะครับ เพราะว่า ต้องการความหอมของเขา หอม กินกับผัก ทั้งผักสดผักต้มไข่ต้ม กินผักเป็นกระบุงได้เลยอ่ะ <laughs> พอใส่หอมแดงแล้วก็พริกซอยลงไปนะครับ กลิ่นนี้สุดยอด แล้วก็ผมจะขอประยุกต์นิดนึงผมชอบกลิ่น ของใบมะกรูด ผมซอยไปละผมขอหน่อยนะ อาจจะ ขอประยุกต์นะครับเพราะว่าผมว่ามันไปด้วยกันได้อะ รับรองข้าวหมดหม้อวันนี้ <laughs> เอาละฮะเรียบร้อย เอาละครับ น้ำพริกหยำน้ำชุบน้ำพริกโจร ทำไมเรียกต่างกันเยอะมากมาย แต่ก็คือ วิธีการทำง่ายดีครับ ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับเน้นมือเน้น การขยำ ปกติ เขาว่าถ้าเกิดดั้งเดิมมันต้องใช้มือขยำนะ แต่วันนี้ผมคิดว่าก็เรามีช้อนแล้วเราก็เลย ใช้ช้อนบี้ๆเอาแล้วกันเนาะ งั้นเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เมนูง่ายๆของภาคใต้แบบนี้ ทำกินเองแล้วก็ปรุงในรสชาติที่เราชอบ แล้วก็ให้เครดิตเขาว่านี่คือ เราก็ทำได้นะ <laughs> อร่อยด้วย รอกินกันอยู่นะต้มไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่า งั้นวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าคลิปนายแทนพอจะมีประโยชน์ก็กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยถ้าหากทำอะไรผิดนะครับผม เอาละครับสวัสดีครับผม